มาแล้ว กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีรอบเช้าวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะสบายดีเช้าวันเสาร์เนาะกะมื้อนี้กะ กะเว้าถึงอากาศเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิเนาะกะตื่นเช้ามามื้อนี้กะ มื้อนี้กะเย็นก่อนเมื่อวานหั้นอีกเนาะพี่น้องเนาะกะกะยังดีที่ว่ามันมีแสงแดดออกมาเนาะพี่น้องเนาะ กะตื่นเช้ามาแล้วก็ ว้ายก็แบบว่ามือนี่คือจับหยังบ่ได้นะ <laughs> แบบเป็นคนที่แบบมือเย็น <laughs> ก็ ก็เลยแบบว่าอากาศเย็นเป็นพิเศษเนาะมื้อนี้เนาะก็ อันอันนี้ก็เป็น ฤดูหนาวแล้วเนาะก็ก็เป็นฤดูของ อันชาวนาที่ ที่ลาวเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดทั้งนาปีนาปังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ก็เป็น เดือนของ อันเพิ่นเฮ็ดนาปังหั้นนะก็ ก็สิมีอากาศแบบเย็นๆหนาวๆแบบนี้แหละเนาะก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อเนาะเข้ามาก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเนาะขอให้เฮงๆปังๆตั้งแต่รอบเช้าไปรอบฮานอยเลยเด้อมื้อนี้นะก็ เมื่อคืนเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ติดตามเนาะช่องคลิปหวยของหวานใจเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไป อัน เมื่อคืนก็ให้หวยลาวก็เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าหนึ่งเก้าเด้อเมื่อคืนท่านก็ให้ตัวเจาะตรงๆเลยก็ดีใจนำพี่นำน้องเนาะพี่น้องเนาะ ก็ท่านใดที่ ติดตามช่องคลิปของหวานใจก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อหวานใจก็ ให้พี่น้องได้โชคลาภหวานใจก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ สิเป็นมื้อที่ ดีแล้วก็มื้อ รับโชครับลาภอีกมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็ทุกมื้อแหละเนาะพี่น้องเนาะก็ คือเมื่อวานก็นิเคอิเมื่อวานก็เข้ารอบ รอบเช้าเลยแล้วก็ อันตัวบนเข้าของอาจารย์เนาะตัวล่างก็เข้าของหวานใจก็สิเป็นแบบนี้แหละก็ สลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ว่า แนวทางก็ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะก็ก็ คือเราเคย เว้าแต่ละเทื่อหั้นแหละ ก็มื้อนี้เราก็สิมาปังกันอีกเนาะปังตั้งแต่รอบเช้าไปหารอบฮานอยเลยเด้อก็ขอภาวนาให้พี่น้องที่เข้ามาเนาะเฮงๆปังๆแล้วก็ได้รับโชคลาภกันตั้งแต่เช้าแล้วก็ขอให้ได้ค่ากับข้าวเด้อ <laughs> ได้ค่าอัน กับปลาทูกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หมาน้อยมันก็สิเข้ามันมันหนาวแน่เนาะ ก็มื้อนี้อันมื้อนี้ก็สิเป็นอันหุ้นพิเศษนะพี่น้องเนาะก็สิมีพวกหุ้น วี ไอ พี ก็บ่ว่าสิเป็นแนวทางอันบ่ว่าสิเป็นอันหวยหยังก็ย่าเนาะที่เป็นแบบหุ้นพิเศษแล้วก็ที่เป็นแบบว่าหวยพิเศษหวย วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะก็สามารถเอาไปพิจารณากันได้เด้อเนาะท่านใดที่มักก็เข้ามา เอาไปพิจารณาลองเบิ่งแล้วก็ท่านใดที่ว่า บ่บ่มักก็เข้ามาให้กำลังใจหวานใจก็บ่เป็นหยังเนาะหวานใจก็ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเราก็อยากหา แนวทางดีๆให้กับพี่กับน้องบ่ว่าสิเป็นทั้งแนวทางหรือว่า ร้านดีๆที่ว่ามั่นคงปลอดภัยเนาะให้กับพี่กับน้องหวานใจกับอาจารย์ก็สิหามาให้พี่ให้น้องไปทุกๆมื้อเนาะก็อยากให้ได้รับโชคลาภนำกันไปแบบนี้ไปทุกๆมื้อ ก็ดีใจที่ <laughs> ดีใจที่เจาะตัวถูกให้กับพี่กับน้องเมื่อคืนหวยลาวก็ <laughs> รู้สึกแบบว่า ก็เนาะก็มันก็เปลี่ยนกันเนาะพี่น้องเนาะหวยลาวก็สิเป็นแบบนี้แหละก็ การ มันเอาอันศูนย์หกศูนย์เอามาไว้ข้างอันตัวล่างของเนาะ <laughs> ของตัวบน <laughs> มันก็มาศูนย์หกคือเก่าเนาะก็สุดแล้วก็ตัวบนก็หกศูนย์แม่นบ่ แล้วเมื่อคืนท่านกลับมาก็ ศูนย์หกแม่นบ่มันหยังก็บ่แน่นอนตัวเลขเนาะแนวทาง เฮาก็ จั่งใดมันก็เนาะเฮาก็ ต้องได้เฮ็ดให้ออกมาให้ดีให้กับพี่กับน้องเนาะบ่ว่ามันสิออกจั่งใดก็อย่าเนาะเฮาก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดเพื่อให้มันได้ตัวเลขดีๆเพื่อให้มันแบบว่า ออกมาปังเนาะก็ อันนี้ก็ ต้องขอกำลังใจจากพี่น้องทางบ้านเนาะ ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาชมคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือว่าเอาแบบแบบว่า เอาก็ให้แนวทางดีๆไปแล้วเนาะเราก็ อยากได้กำลังใจดีๆกลับมาก็คือว่า <laughs> เพราะว่ากำลังใจที่ดีก็ก็เพื่อหยังเนาะเพื่อว่าเราสิได้เฮ็ดแบบว่าตัวเลขออกมาดีเนาะพี่น้องเนาะถ้าเราบ่มีกำลังใจที่ดีนะตัวเลขออกมาก็อาจสิบ่ บ่ บ่ค่อยปานใดเนาะเพราะว่าเรามันมันอยู่ที่จิตใจเนาะเวลาเราเฮ็ดตัวเลขก็ ถ้ามีสมาธิดีจิตใจดี <coughs> ก็ตัวเลขก็ออกมาดีเนาะ ก็มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้เนาะหวานใจให้วิ่งลูดสาม มื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสามเด้อก็มีสามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปดเด้อนิเคอิหุ้น วี ไอ พี มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้สามเนาะพี่น้องเนาะก็ วิ่งลูดสามแหละแต่ว่าเราก็เจาะเอาบางตัวเลขมาให้พี่ให้น้องเนาะก็มีสามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปดเนาะพี่น้องเนาะ แต่อาจารย์มื้อนี้เพิ่นก็ให้วิ่งลูดสองเด้อมื้อนี้เพิ่นก็ให้วิ่งลูดสองเพิ่นก็เจาะให้ก็มี สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด แล้วก็สองแปดเด้อพี่น้องเด้อสองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดแล้วก็สองแปดเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆขอให้ได้รับโชคลาภออกไปเด้อบ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ขอภาวนาเนาะให้เข้าตัวเจาะเต็มๆเนาะแล้วก็ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างให้กับแบบว่า หุ้นใดหุ้นหนึ่งเนาะก็อันนี้คือบางท่านก็อาจสิเล่นแบบว่าถ้ามันเข้ารอบแรกเนาะเราได้แล้วก็คือว่าเราก็เอาไปต่อรอบฮานอยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบางท่านก็อาจสิ มีทุนน้อยนึงเพิ่นก็อาจสิเล่นแบบทั้งวันเนาะก็ หุ้นบางบางครั้งก็ถ้ามันบ่เข้าตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็มันก็สิไปเข้าตอนบ่ายก็อันนี้ก็มันแล้วแต่แบบ เราก็คิดไล่ออกมาแบบนี้แหล้วเนาะเราก็ ก็ให้ตามที่เราไล่ออกมาค่ะพี่น้องที่ว่ามักในแนวทางของหุ้นแต่มื้อนี้ก็สิมีแต่หุ้น วี ไอ พี แล้วก็ กับกับฮานอยเนาะก็ท่านใดที่มาแล้วก็ บ่มีช่องทางที่จะจื้อที่จะซื้อจะจิ้มเนาะตัวเลขก็ บ่มีร้านที่ว่า จะอันจิ้มตัวเลขแนวทางค่ะก็ เข้าไปตรงใต้คลิปของหวานใจได้เนาะเพราะว่าหวานใจก็สิปักหมุดร้านให้เนาะก็ คือร้านทรัพย์ร่ำรวยนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นร้านที่คู่กันไปแบบนี้ <laughs> คู่กันไปกับพี่น้องเนาะก็ฝากร้านทรัพย์ร่ำรวยให้กับพี่กับน้องเด้อเนาะสำหรับลูกค้าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่เนาะบ่มีช่องทาง แล้วก็เข้าไปแล้วเนาะบ่เคยเข้าไปอุดหนุนร้านอันทรัพย์ร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไปแล้วก็บอกว่ามาจากช่องของหวานใจเนาะเพิ่นก็สิให้เครดิตก็คือว่าแถมเครดิตให้ห้าสิบบาทเด้อก็ฝากได้เด้อเนาะฝากร้านของ น้องสายอาจารย์นี่นะก็เป็นร้านหนึ่งที่ว่าอยู่กับอาจารย์แล้วก็ หวานใจเนาะเพิ่นก็หวานใจก็ ช่วยได้เท่าที่ช่วยเนาะเพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้มีรายได้เราก็เผื่อมื้อใดมื้อหนึ่งที่ว่าเนาะ ที่หวานใจได้อันผ่านทางช่องเพิ่นก็บางเทื่อเพิ่นก็เนาะสิสิเอ็นดูหวานใจหวานใจก็ช่วยเพิ่นไปตอนนี้ก่อนเนาะก็อยากให้พี่น้องได้แบบว่ามีแบบร้านที่มั่นคงแล้วก็ปลอดภัยเนาะโอนไวจ่ายจริงเนาะพี่น้องเนาะก็ยกเว้นที่ว่า แบบลูกค้าถูกหลายบ่หรือว่าจั่งใดเนาะก็อาจสิมีขัดข้องแบบว่าซักช้าแหน่หน่อยหนึ่งก็บ่เป็นหยังเนาะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะก็ให้อภัยกันไปก็บ่เป็นหยังเนาะก็ว่า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของหวานใจเนาะเพิ่นก็สิให้เครดิตคือว่าอันนั้นแหละคือว่าบางทีก็สิเป็นแบบว่า อันทุนที่ว่าเป็นโชคเป็นลาภให้กับเราเนาะก็ห้าสิบบาทนี่ก็ ก็เป็นกำลังใจจากทางร้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากได้เด้อฝากร้านทรัพย์ร่ำรวยไว้กับพี่กับน้องแน่เนาะ <laughs> แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจหวานใจเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแค่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หวานใจหวานใจก็ดีใจแล้วเนาะก็มีความสุขหลายแล้วเด้อก็ฝากนำเด้อเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามาเนาะเฮงๆปังๆกับแนวทางนิเคอิหุ้น วี ไอ พี มื้อนี้เด้อบ่ว่าสิเป็น หุ้นนี่คือว่าเนาะสามารถเอาไปพิจารณาได้ทุกหุ้นเนาะ บ่ว่าสิเป็นนิเคอิหรือว่าฮั่งเส็งจีนหรือว่าที่เป็นอันพิเศษนะเนาะเป็นเป็นแนวทางอันเป็นอันหวยพิเศษก็เราก็เอาไปพิจารณากันได้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทุกทุกท่านจงโชคดีกับนิเคอิ วี ไอ พี มื้อนี้เด้อ